อยู่เรื่อยๆศึกษาข้อพระธรรมจากพระไตรปิฎก สะสมก็ค่อยทีละเล็กละน้อยไว้ในแล้วท่านก็หมกตัวอยู่กับห้องสมุดเป็นหลัก ถ้าเป็นพระสมัยพุทธเจ้า ก็ต้องไปโคนไม้ นะปลีกวิเวกที่ว่ากันนะไม่คลุกคลีด้วยหมู่ เป็นพระเนี่ย ก็เป็นอย่างนั้นแล้วหลักของท่านอย่างหนึ่งที่ท่านเป็นพระและท่านยึดมาตลอดนี่คือ เป็นพระเนี่ยต้องทำตัวให้หนึ่งเลี้ยงง่ายใช่ไหม เพราะว่า พระไม่มีอาชีพอะไรนอกจากไปบิณฑบาตอาหารจากชาวบ้านเพราะฉะนั้นเขาใส่บาตรมาด้วยยังไงก็ต้อง ยินดีในสิ่งที่เขาใส่บาตรมาก็ทำตัวให้เลี้ยงง่ายไม่เป็นภาระกับคนอื่น มีความมักน้อย ก็คือ ไม่ได้โลภโมโทสันตัดความโลภอะไรกันนะแล้วก็ถือสันโดษ ในสมัยพระเจ้าถือสันโดษเนี่ยคือการไม่ได้คลุกคลีด้วยหมู่ก็เป็นหลัก ก็ ที่เขาว่าชอบไปอยู่โคนไม้นั่นแหละแต่ท่านอยู่ในห้องสมุด ศึกษาหาความรู้ในค้นคว้าในห้องสมุดไม่รู้อะไรก็ หาความรู้เพิ่มเติมอยู่อย่างนั้น
ครับ
ท่านก็ถือหลักนี้มาตลอดก็ ถือหลัก และปฏิบัติตามหลัก ของ การที่ได้ปฏิบัติตนว่าเลี้ยงง่ายมักน้อยสันโดษอยู่เงียบๆไม่ได้ ยังยังไม่มีอะไรเป็นพระเรียกว่า บวชครั้งแรกๆก็ถือว่าคงน่าจะบวชกันตามประเพณีพ่อแม่ให้บวชมาก็บวชนั่นแหละ แต่ด้วยความ การศึกษาใส่ใจในการศึกษาและค้นคว้านี่แหละทำให้ท่าน อ่านพระไตรปิฎกอย่างละเอียดละออ ทราบว่าท่านอ่าน อ่านหลายเที่ยวเล่าถาม ก็ มีเคย เคยคุยเคยถามท่าน ไม่ได้ไปขนขวายหาอาจารย์อะไรต่างๆสายไหนอย่างไรเหรอ ท่านบอก เราก็ต้องศึกษาจากพระไตรเองมา ท่านบวชมาตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า แล้วจริงๆแล้วถึงบัดนี้ท่านก็ไม่เคยไปไหนเลยอยู่วัดนี้วัดเดียวตลอด นะก็ส่วน รายละเอียดอันอื่นๆก็คง
มีพอจะมีเก็บความรู้เกี่ยวกับว่าเหตุเหตุผลที่ท่านมีพระแล้วแจกญาติโยม ได้เคย
อ๋อแต่ว่าว่าจะว่าว่าว่าจะไปพูดในตอนหลังๆ
สักสองสามนาที
แต่ตอน อ๋อคือจริงๆแล้วท่านไม่ได้ให้ญาติโยม ยึดวัตถุมงคลอะไรนะ
ครับ
ท่านจะยึดคำสอน และให้ปฏิบัติตามคำสอนท่านเน้นตรงนั้นนะ
อืม
เน้นเรื่องให้ทุกคนปฏิบัติตามคำสอนทำตัวเองของตัวเองให้ดี
ครับ
เท่าที่เคยคุยกับท่านเนี่ย ท่านบอกอะไรต่างๆมันจะดีได้เนี่ยมันก็ต้องตัวเองดีก่อน ความสุข
อืม
นะเราต้องดูต้องพิจารณาที่ตัวเองก่อนตัวเองต้องปฏิบัติตามคำสอนพระเจ้าให้ได้ก่อน
อ๋อ
อันนั้นเป็นกันเนี่ยหลักสำคัญที่ที่ท่านบอกว่า เราต้องทำตัวเราเรามองตัวเรา อย่างเป็นพระเนี่ยเริ่มบวชมาเนี่ยก็ดูว่าวันเนี้ยทบทวนไปว่าวันนี้เราปฏิบัติอะไรไป อะไรที่ควรปรับปรุงแก้ไขมีไหมเราก็ทำไป
ใช่ครับ
ท่านจะพัฒนาขนาดนั้น ส่วนว่าที่ท่านทำตอนหลังนี่มีเหรียญมีอะไรออกเนี่ย ท่านก็มีหลักของท่านว่า เราจะช่วยใคร เขาได้เราต้องช่วยตัวเองได้ก่อน
อืม
ถ้าช่วยตัวเองได้ก่อนแล้วจะช่วยใครก็ช่วยได้
ครับ
เพราะฉะนั้นหลักอันนี้ก็น่าจะเข้ากับตรงที่ว่า คือท่านไม่ได้ทำพระวัตถุมงคลมาตั้งแต่แรกๆท่านเพิ่งมาทำเมื่อตอนหลังๆมา
ครับ
หมายความว่า ท่านคงพิจารณาของท่านว่าท่านช่วยตัวเองท่านแล้วคือท่านพ้นแล้ว ท่านจึงช่วยได้
ครับ
ท่านลักษณะนี้คงเป็นเป็นเป็นเท่าที่สังเกตนะเพราะนั้นท่านไม่ได้รับไปปลุกเสกให้ใครยังไง
ครับ อืม
ใครต้องการจะ ได้ข้อความสำเร็จต้องการจะพ้นทุกข์ยังไงมาหาคุยได้ท่านก็จะให้คุย
ครับ
เอาตัวอย่างง่ายๆแบบ คนเป็น เจ็บไข้ได้ป่วยเป็นนู่นเป็นนี่มาหาท่านส่วนใหญ่ก็จะมาบอกว่าโดนของโดนนู่นโดนนี่
อืม
ท่านก็จะรับฟังได้แต่จะไม่บอกไปไม่ใช่ท่านจะบอกว่าป่วยต้องไปหาหมอก่อน
ครับ
หาหมอปัจจุบันเพราะหมอเขาเป็นอาชีพรักษาโรคเขาโดยเฉพาะเขารู้
ครับ
เรามารักษาอย่างนี้เราก็เราไม่ใช่หมอที่จะวินิจฉัยโรคเดี๋ยวไปก่อนลักษณะอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
ท่านก็ถือว่าท่าน ตรงตาม หลักที่เป็นเหตุเป็นผลซึ่งกันและกันอย่างนี้แหละ
อืม ครับ ครับ
ท่านจะเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้น หลัก หลักสำคัญของท่านคือท่านปฏิบัติท่านศึกษาปฏิบัติตรงตามคำสอน พูดได้อย่างไรก็ปฏิบัติได้อย่างนั้น
ครับ
ท่านถือตรงนั้นนะ
ครับ
เพราะนั้นก็อยากจะให้ทุกคนที่มาเนี่ย ปฏิบัติให้ตัวเองเป็นคนดีให้ได้ก่อนตามหลักศาสนา
ดู
ตามหลักศาสนา
ดูมีศีลห้าไปอย่างนี้
ศีลห้าจะเป็นเบื้องต้นของ
ครับ
ของของความเป็นมนุษย์ที่จะอยู่ด้วยกันเลย
ครับ
แต่ถ้าเราปฏิบัติ โดยเคร่งครัด มันก็ถือว่าน่าจะ
ครับ
ในระบบในระดับฆราวาสก็มีความสุขระดับหนึ่ง
ครับ ครับ
ใช่ไหม